ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิตประจำวัน เสริมมงคลชีวิต ทุนนโยไสยโสโหติ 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 คนพาลมักเห็นผิดเป็นชอบ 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา และก็การวิเคราะห์โมเดลฝนก็อาศัยข้อมูลจาก windy ดอท คอม นะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอแจ้งว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบหก จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมปีหน้านะครับพ่อแม่พี่น้อง คาดการณ์ว่าจะหยุดการพยากรณ์อากาศนะครับผม ไปทำบุญในช่วงปีใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นการพยากรณ์อากาศจากลุงหนวด ก็จะไม่มีในช่วงเวลาดังกล่าวคือประมาณ สอง อาทิตย์นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยเรากันได้เลยครับผมแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยพบว่าประเทศไทยของเราไม่พบพื้นที่เสี่ยงภัย ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับผมไม่มีพื้น ไม่มีพื้นที่ฝนตกหนักและหนักมากนะครับสำหรับประเทศไทยเราในช่วงนี้ เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับผม คาดการณ์ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็น กับมีหมอกบางในตอนเช้า สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ ในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนเล็กน้อยบางบางพื้นที่ ขอให้ประชาชน ในบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่อาจจะเกิด ต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับผมสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้ตอนล่าง มีฝนน้อย มีฝนน้อยส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร และทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับผม ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับพายุโซนร้อนปาบึกบริเวณ ทะเลจีนใต้ตอนล่างคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ ชายฝั่งด้านตะวันออกของประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ ในระยะต่อไป โดยพายุนี้ไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยโดยตรง ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนการออกเดินทางในช่วงวันดังกล่าวด้วยนะครับผม สำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีแนวโน้มของการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อนและการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ไม่ค่อยดีนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในช่วงเวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสองถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางกันครับผม สำหรับทางภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคตะวันออกนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ตามแนวชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับผม เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะทางตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับพ่อแม่พี่น้อง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เราขึ้นมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับผม สำหรับกรุงเทพมหานครวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม และวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม คาดการณ์ว่าท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วน มีฝน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส แล้วก็วันจันทร์ที่ สามสิบ และอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม กรุงเทพมหานครท้องฟ้าโปร่ง มีฝน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส นะครับ พ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยใส่ข้อมูลจาก windy dot com นะครับผม โดยพบว่าตลอดช่วงตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ส่วนใหญ่ประเทศไทยเราก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม โดยเฉพาะทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกนะครับผม ส่วนภาคใต้นั้นมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ในช่วงตั้งแต่ประมาณสำหรับทางภาคใต้นั้นมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ในช่วงตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับผม ไล่ไปตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนถึงจังหวัดนราธิวาสและฝั่งอ่าวไทยก็จังหวัดระนองจนถึงจังหวัดสตูล แต่ก็เป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง คาดกันว่าบางพื้นที่อาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเสียเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากว่ามีกลุ่มเมฆฝนในที่จะเข้ามาเสริมในบริเวณอ่าวไทยนั้นน้อยนะครับผม ดังนั้นกลุ่มเมฆฝนก็จะอยู่ในลักษณะเบาบาง คาดการณ์ว่าจะตกก็ตกในลักษณะโปรยปลายลงมานะครับผม อยู่แถวตามแนวชายฝั่งตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนจะเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายโมง สิบโมง สิบโมงเช้าจนถึงประมาณ สิบหกนาฬิกาหรือบ่ายสี่โมงเย็นนะครับผม หลังจากนั้นกลุ่มเมฆฝนก็ได้กระจายตัวไป แล้วก็อยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างเบาบางสำหรับประเทศไทยวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะทางอ่าวไทยนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาเสริมเลย ตลอดทางฝั่งอันดามันก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็จะหยุดลงในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบห้า รอยต่อวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม โดยเป็นที่น่าสังเกตว่าตั้งแต่ช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกา เป็นต้นมาจนถึงช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบห้า รอยต่อวันที่ ยี่สิบหก ก็พบว่าประเทศไทยส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนได้กระจายตัวไปแล้ว โดยเฉพาะทางภาคใต้นั้นเริ่ม ที่จะกระจายตัวตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นมาจนถึงช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับผม ไม่มีกลุ่มเมฆฝน โดยและก็บริเวณอ่าวไทยก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนตลอดช่วงตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอหยุดไว้ในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบห้า รอยต่อวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างเวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยสายข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นการย่อมานะครับผม เป็นการย่อแบบสรุปมานะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามกัน เลยครับว่าภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า บนยอดดอยมีมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียส มีน้ำค้างแข็งเป็นบางแห่ง สำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค แล้วก็ยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด เจ็ดถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส มีฝนเล็กน้อยบางแห่งตามแนวชายฝั่ง ส่วนทางภาค ส่วนทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ทางภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ตอนบนของภาคอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นครบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็ขอแจ้งว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบหก เป็นต้นไปนะครับ ประมาณ สอง อาทิตย์ การพยากรณ์อากาศจากลุงหนวดก็จะไม่มีนะครับผม ก็จะขอหยุดพักไว้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาพบกันใหม่ ในช่วง หลังจากประมาณกลางเดือนมกราคมนั่นแหละครับผม ช่วงนี้จะลงไป ทำบุญแล้วก็ไหว้พระเขี้ยวแก้วนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้ก็ขอ จบการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผม ขอสวัสดีปีใหม่กับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม